ມາກັບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະຢູ່ຫົນທາງລົງບ້ານອາຈານຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. โอ้ย มาสิกินข้าวก่อนสิไปรีวิวเครื่องกันเนาะ กินข้าวก่อนพี่น้อง
ค่อยๆ นี่เด้อว่านะ เดี๋ยวปากแห้งโพด ไปหาหลังถ่ายรูปมันบ่มีสี
เอาตู้ เอาโบงเอื้อย
เออ ลงน้ำเหอะ คิดว่าค่อยสิขาวสิปะจัก
เนาะ
โอ้ย หาหินถูแข่งก่อน เจ้ารีวิวก่อนเลย
มาพี่น้อง
ไปสิหาหินถูแข่ง
หินถูนี่ใส่อีก
เอาหินถูในห้วยนี่แหละ
บ่ เอา ยาวเลย
หินถูแข่ง
มา
วันนี้คือสิได้
มีกระเป๋าเนี่ยบ่จัก
รีวิว เขาให้ถ่ายสดบ่ หรือว่าเขาให้แบบนี้
เออ สบู่
น่ะ ถ่ายสดพุ้น ไปถ่ายอยู่หน้าพุ้น
แม่นแหละ เจ้าถือไป
สบู่ตัวใด
มาถ่าย คือมาถ่ายในนี้
บ่ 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 บ่
มาพี่น้อง
ถ่ายอยู่หน้าพุ้น คู่แข่ง
มา แตงพี่น้อง โอ้ย
กินค่อยๆ
แจ่วตับพี่น้อง
เออ บ่ได้ฮู้แต่โดน
เฮ้ย กินข้าวเฮ้ย บ่นะ
อยากกินข้าว
บ่นะ มากินนำกันนี่ไหม
ข้อยอิ่มแล้ว ข้อยกินหมากอันนี้ ข้อยจะเอาข้าวไปแช่น้ำตาล
ปิ้งหมูพี่น้อง
ความกระจีบ่มีนมบอก เขาว่า จีใส่ มาข้อยกิน เขายังบ่ได้กินเลย เราเห็นมันได้แข็งสิแตก
มาพี่น้องกินข้าว เฮ้ย จะมากินไหม มาไหม
กินได้ไหม คนอิ่มแล้วเจ๊ฟ้าทอง เจ๊ฟ้าใส่ปะ เจ้าอีกเนาะ
มาพี่น้องกินข้าว เป็นหมูพี่น้อง คอยก็เดี๋ยวว่าจับไปที่ไหนโทรหาก็บ่หับ
ค่อยอาบน้ำเลยยังหายคนแล้วเลยเนาะ
บ่ได้ให้ เปิดมึงด้วย
มันมีเพียงไหนเลยนี่
บ่ฮู้กระเป๋าน่ะบ่จัก
คุ้มอยู่เลยได้ถงเลยก่อน
ฮะตกเปียกแล้วนี่
มากินข้าวเอามากินเพื่อนกู เพื่อนก่อนกู
หืม
กินอยู่ แรงมากินอยู่ เราอิ่มแล้ว วิวแล้วแล้วก็ไปเลย ก็เป็นกระปุกอยู่เฮือนค่ะบ่เห็นตัวใหญ่ของ นี่ว่าบอกแม่ได้เครื่องมาเลยบอกโทรมา ได้อันนี้
เดี๋ยวนะ หืม
เอื้อยลิ้นนี่เฮ้ยเอื้อยลิ้นน่ะ
แล้วก็ ทางรู้เสียงกันนะ คนละคนบ่
เอื้อยลิ้นมาเลยก็
ดีนะมาเปิดอยู่
เออเปิดอยู่หั่นก็จังเปิด กินข้าวไปก่อนนะ ไว้ นี่เอื้อยนี่
ใช่ บอกแม่ละแม่เอ้ยนี่แหละ
เอ้ยลิ้นนั่นแหละ เราบอกว่าเป็นจะก็เป็นกระปุกเราบอกว่าให้รีวิวอยู่ห่วยยังให้ถูบอก
เหรอ
มันมีตัวเป็นกระปุกที่บอก เบิ่งดูสิเบิ่งนี่ เขาจะตรวจเบิ่งนี่
กว่าเหรอ
เราโทรมาบอกข่อยว่าคันได้เครื่องแล้ว ให้โทรบอกในเด้อ ยังบ่ได้โทรบอกเราเลย
<laughs> โทรมาโทรแม่เจ้า เอาลบเลยนะเครื่องมาเร็ว
โดย แป๊บหนึ่งแกะก่อนขอแกะก่อน ช่วงนักเรียนเลิกแล้วเด้อโรงเรียนหมอ เดี๋ยวสิเบิ่ง ให้ค่อยนะนุ่งช่องเขาสั่นละนุ่ง เสื้อนี้ ป้าเฮ้ย
หืม เปิดเบิ่งดู
ป้ากระเป๋า
รังเลย
ให้เจ้าเด้อหิวไปทำงาน
กระเป๋าไปแล้ว
เขาอยากเบิ่ง
มันอยู่ห้วยคอจม
เขาดึงจะหน่อยท้องในมุน เขาใส่ไว้ได้เนาะเฮ้ยจังใส่ได้เนาะ
เอาขึ้นที่ละข้าง เอาลบลงไปก่อน เอาข้างขึ้นมาก่อนเอาข้างมันขึ้นมา เอาลบไปเบิ้ลหัน เรื่องข้างมันขึ้นมา
เสื้อผ้าได้นี่ เออเอาใส่ไป
ใส่เสื้อผ้าเวลาจะไปเที่ยว
คอยพูดมา พี่กระเป๋าตัวนี้พี่งามเว้ยใส่กระเป๋าตัวนี้พี่
ตัวไหนผมบอก
งามเด้อเฮ้ย เอองามเนาะ เสียดายกัน คือเก่าแหละ นี่ได้มันเป็นสบู่
เลือกเลือก
แหละขี้มันนี่แหละเราให้คัดนะ เราให้คัดอยู่ห้วยนี่
คัดก็คัด
เห็นปะ
กันนะ
คัดบ้ายังก็ไป อันน่ะ เราให้คัดรีวิวอยู่ห้วย
คัดแล้ว
เราสิให้
คัดแล้ว
คัดรีวิวอยู่ห้วย
รีวิวอยู่นี่แหละนี่ในนี่บ่อนเขาคนตัวไปตัวมาคนไหน เงาะ
เราให้นุ่งแต่เสื้อน้อย
นั่นก็ได้
คัดน้อยเดียวหนึ่ง อันนี้สิ้นได้เลย
หืม
สิ้น
เงาะ
คิดว่าเพียง
นะครับ
ใส่อย่างเลย
ครับสม
มีบ่อย่าง
ครับสมฮะ
กินข้าวให้มันอิ่มแล้วก็
อิ่มเลยดิ
รีวิวงานแล้วก็จบ มือนี่ค่อยก็คัดผิวเล็กหน่อยแล้วก็
ร้อนนี่แหละ แล้วก็ทายฮะ
บกคัดน้ำแข็งน้ำมันยังให้เสือนั้น บ่ต้องใส่นะเสือหน่อยเนาะบ่มีเสือน้อยว่าสิบอกเรา มันยาก
ได้ส่งไปเสือเนาะ
ใส่แต่ส่งกับเสือแล้วก็แล้วจบบอกว่าบ่มีเสือน้อย ตันออกเด้อ เมื่อมันบ่มีเสือน้อยเนาะนี่เสือน้อย ใส่หยังติวนะฮะเนี่ยอันใส่ตะแกะถุงมักทดินจ้ะนะ
เขาจะเอามัดนะเขายังให้มัดนะ
สิหายังจ้ะ ไปถือมาลืม
เขาบอกให้มัดเตือนหูปะตรงนี้
เดี๋ยวไปหาแนวมา กินไว้เลยกินไว้เลยให้มันแล้วไว้ ยังจะต้องไปรีวิวอยู่หน้าอีกแหละ จะเป็นง่ายได้
อันนี้จะไปรีวิวน่าจะไปได้
สิอยู่ในนี้มันมือนี่มันบ่ดี
บ่ได้อยู่นี่บ่ได้หรอก
แม่นบ่อยู่ได้ แล้วค่อยสิคัดอยู่ในนี้
โอ้ยพี่น้องโอ้ยขังเล่อยู่ ครัวจมบ้านอาจารย์พี่น้อง
บ้านนี้ต้องได้หับทุกอย่างเด้อ
ไงครับ เอิ้นว่ายังก่อน
ร้านก็ ถามหาแนวกินมันไม่ได้แนวกิน กินอยู่เรือนครับ
ที่ผมบอก
รีวิวเครื่องเล็กหน่อยนี่ อันรีวิวตัวนั้นก่อนนะ อันถ่ายตัวนั้นก่อน
นะครับเนี่ย
แม่น
นะครับเนี่ยมันเป็นพวกอะไรวะ
จักเขาให้ทูสิ ก็ให้คัดเชนี่เชนี่
ล้างมือก่อนโอ้สะน้ำข้าวกันดิ
ต้องได้ลดเชื่อเนาะ
เสือเล็กเสือน้อยถูใส่มันจะออกสีเหลืองมาจาก
ยันเสือค่อยเหลืองเนาะ
มาพี่น้องก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเบิ่งภาพบรรยากาศรอบๆเนาะ นี่ก็คือครัวจมบ้านอาจารย์พี่น้อง
เครื่องอันนี้รีวิวอยู่หน้ามืดนะเครื่องนะนี่รีวิวตัวแนวสำคัญเลย
อยู่กับสะพรเนาะ
ไป ไปรีวิวซื้อหันมา